สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวที่ อำเภอเชียงคานครับ วัดท่าแขกนะครับ ครับที่นี่ก็คือเป็นวัด ของหลวงปู่ชอบ ถาสโมนะครับท่านเป็นเกจิ ชื่อดัง ในอดีตนะครับ ครับนี่ภายในวัดครับเงียบสงบครับนี่เป็นรูปหลวงปู่เสานะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปของ หลวงปู่เทพครับเทศลังสีนะครับ ครับนี่ก็กุฏเป็นกุฏของหลวงปู่นะครับในอดีตนะครับของหลวงปู่ชอบ ครับนี่คือเป็นบรรยากาศครับนี่คือหลวงปู่ จันศรีครับ อันนี้ของหลวงปู่เหรียญนะครับ ครับผมก็เป็น ภายในวัดนะครับอันเงียบสงบ ส่วนฝั่งนู้นนะครับที่จะเป็นฝั่งซ้ายครับบ้านพี่เมืองน้องเรานะครับ นี่คือบริเวณหลังวัดนะครับ นี่ครับ สุดเขตสยามครับวัดท่าแขก ครับส่วนฝั่งทางนู้นก็ ฝั่งลาวนะครับบ้านพี่เมืองน้องเราครับผม